ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะ แนวทางกะแนวทางก็ได้ปล่อยไปแล้วล่ะค่ะ ปล่อยไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับลับมุกดาหารเนาะค่ะ ปล่อยไปเมื่อวานนี้ก็ช่วงประมาณที่แรกนัด เอฟ ซี ว่า สี่โมงเช้าเนาะค่ะก็ส่วนสิเฮ็ดอิหยังแล้วเนาะก็ไปทำบุญอยู่วัดแม่ชีเนาะค่ะก็ประมาณเที่ยงเนาะค่ะได้ได้ได้ปล่อยลับมุกดาหารนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเลขเอื้อยส่งมาเนาะบัดนี้เมื่อคืนนี้เอื้อยเลาก็โทรมาหาโทรมาเล่นนำมื้อเช้านี้ก็โทรมาเนาะค่ะ ว่าโอ๊ยหมานงวดนี้ได้คุยกับเลาเนาะค่ะ เป็นจั่งใดซั้นดอก อั่นงวดนี้เป็นจั่งใดน้อก็เลยว่าจั่งซี้เลาว่าโอ้งวดนี้เอื้อยสิเอาอีกว่าซั้นเออเอื้อยสิเอาอีกอยู่เอื้อยสิเอาอีกอยู่เดะงวดนี้ เออจักสิเป็นจั่งใดล่ะ แต่ว่าเอื้อยสิเอาอีกอยู่ว่าซั้นงวดนี้เอาให้ได้ว่าซั้นว่า เพราะว่างวดที่แล้วก็โอ๊ยเลาก็ได้แขนๆผู้เดียวเนาะได้แขนๆผู้เดียวสามตัวเนาะค่ะ ตามมาซุงวดซุงวดนั่นออกแต่สองตัวสองตัวสองตัวตัวทันโดดอันก็สิเป็นตัวเน้นแหน่ตัวรองแหน่เนาะค่ะบัดนี้โอ๊ยงวดว่างหั้นนี้ได้คักหลายเนาะค่ะ ได้เป็นตัวเน้นตัวสามตัวนะสามตัวแต่ว่ามันเป็นสามตัวโต๊ดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เข้าสามตัวเนาะค่ะบัดนี้ อั่นจันจิราได้เลขตัวนี้มาก็ไปเสี่ยงฝันอยู่ แต่ว่าบ่บ่ฝันว่าจั่งใดเดะ อืม หรือว่าจั่งใดน้องวดนี้คือยังบ่ทันฝัน หรือคาปวดแข้วอยู่ก็บ่จัก อั่นเจ็บตรงนี้อยู่หั้นนะค่ะ มันก็เลยหรือนอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นบ่ก็เลยบ่ฝันเนาะ ซุเที่ยนี่ได้เลขนำเพิ่นมาก็สิจันจิราจะมักเอามาเสี่ยงฝันเบิ่งเนาะค่ะ เสี่ยงฝันเบิ่งว่าฝันแบบใดจั่งใดนั่นนะก็ฝันอันนี้ฝันก่อนสิได้เลขเพิ่นมาก็ฝันว่าได้ขี่รถนั่นล่ะ เห็นน้าเห็นน้าที่ว่าเลาเสียไปแล้ว มาขี่รถเล่น ขี่ ขี่รถ อั่น ของจันจิราคันที่ คันที่มันพังนี่เนาะค่ะ เพิ่นโลดเอาไปขี่อยู่ว่าซั้นว่า อั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเทียมหน้าว่าซั้น ไปเทียมหน้าน้าเจ้าของว่าซั้น อั่น น้าน่ะเป็นน้าผู้ชายเนาะค่ะ เพิ่น แต่ว่าเราน่ะเห็นเป็นหน้า น้าผู้หญิงจั่งซี้นะ ก็เลยว่า โอ้ สิบ่แม่นสิออกทะเบียนรถบ่จั่งซี้เนาะ ก็ฝันก่อน อันนี้ฝันก่อนมื้อลับมุกดาหารสิมาเด้อค่ะ ทะเบียนรถนั่นก็แปดหนึ่งศูนย์สาม อันนี้ฝัน อันนี้เว้าพื้นความฝันเนาะค่ะเนาะ ฝันก่อนเลขลับมุกดาหารสิมา บัดนี้พอเลขลับมุกดาหารมาปุ๊บ จันจิราก็ลองเอามาเสี่ยงฝันเบิ่ง ปรากฏว่าบ่ฝันเนาะค่ะ ยังบ่ทันฝัน ถ้าเบิ่งคืนนี้ว่าสิเป็นจั่งใด สิฝันบ่หรือจั่งใดก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะค่ะ บัดนี้ถามเอื้อยนั่นล่ะ เอื้อยก็เลยว่า เออ งวดนี้ก็เอาไว้แหน่ เพราะว่า อั่น บัดห่ามาสองตัวจั่งซี้นะ สองตัวสามตัวเนาะ เราก็เอาไว้แหน่ว่าซั้น เพิ่นว่าบอก บอกจันจิราเอาไว้แหน่ว่าซั้น จันจิราก็ไปเอามาไว้แล้วเนาะค่ะ ไปเอามาไว้แล้ว แต่ว่าบ่ สิบ่ปากแรงเนาะค่ะ ลับคือกันเนาะค่ะ ลับคือกัน บ่บอกว่าไปเอาเท่าใดเนาะค่ะ ลับคือกันเดะเนาะ บัดนี้ อั่น เลยถามเอื้อยว่า เอื้อยเจ้าไปเอามาหลายปานใดแล้วน้อ งวดนี้ เลาว่า เออ อย่าปากอย่าปากว่าซั้น ลับลับลับว่าซั้นว่า ปิดเป็นความลับมั่งไผมั่งมันอย่าฟ้าวปากเพิ่นว่า โอ้ อันนี้สิเป็นเคล็ดลับเพิ่นก็บ่จักเดะพี่น้อง เออ เพิ่นบ่ให้ปากว่าซั้น บ่ให้ปากว่าซั้น ลับลับเพิ่นว่า บัดนี้ในความรู้สึกจันจิรานี่ โอ้ งวดนี้อาจจะถูกนะ จะถูกเลขอยู่ดอก เบิ่งทรงเนาะค่ะ ถูกก็สิถูกหลายอยู่เดะ เออ สิถูกหลายอยู่ในความรู้สึกเนาะค่ะ เพราะว่าเจ็บ เจ็บ เจ็บหม้องนี้เจ็บแรงหลายนี่ เจ็บแรง สิเป็นทุกขลาภบ่ ยังว่า บ่ เลขเอื้อยสิเข้าแล้วล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ มุกดาหาร ลับมุกดาหาร แต่ว่าเอื้อยก็บอกว่าชุดเน้น ชุดเน้น คือชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ บ่ สิบ่มีตัวอื่น แล้วก็บ่มีเพิ่มนะคะ บ่มีเพิ่มมา บ่เพิ่มแล้วก็บ่ลดเนาะค่ะ บ่ลดลง ตัวนี้ล่ะว่าซั้น เพิ่นให้มาเท่านี้ เอาแคนแคนเด้อว่าซั้นว่า เอาแคนแคนเด้อใน นี่ล่ะเอื้อยบอกไปนี่ให้ติ๊กไว้ ตัวใดตัวเน้น ตัวใดตัวรองให้ติ๊กไว้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้มาเนาะค่ะ คันมักนำก็จั่งค่อยตามเด้อพี่น้อง เลขลับมุกดาหาร เข้ามา งวดนี้ล่ะงวดที่เก้าหลุดไปงวดหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเข้ามานี่เข้าเทิงโตเน้น เข้าเทิงโตรอง โตรองก็เข้า ก็บ่ได้อั่น บ่ได้เข้าสามตัวเดะ เข้าสองตัวสองตัวสองตัวมา แล้วก็ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ หลุดมาเข้าสามตัว ป๊าดสะออนนำเพิ่นเนาะค่ะ สะออนแรง บัดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาก็สิมีชุดเน้นกับชุดรองนะคะ เอา เอฟ ซี ก็แคปไว้จดไว้นะคะ แคปไว้จดไว้ เซฟในโทรศัพท์ไว้เด้อ นี่ล่ะชุดเน้น ชุดเน้นชุดนี้ เอาอันก็ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งเนาะค่ะ หรือว่าชุดรองนี่ เอฟ ซี อยากเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก็ไปเสี่ยงฝันเบิ่งคันฝันดีหรือจั่งใดก็จั่งเอาไปจั่งตามเนาะ จั่งจั่งไปซื้อนำเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นบอกมาส่ำนี้ล่ะ ชุดเน้นห้าเจ็ดหกนะคะ สองตัวเก้าห้า คันวิ่งนะคะก็วิ่งเจ็ดวิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เอฟ ซี เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เอื้อยเลาส่งมาให้จันจิรากัดเอามาบอกพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าหั่นล่ะเนาะค่ะบ่กักไม่มีกักเนาะค่ะ บอกหมดไม่กักนะคะ เอาเป็นแนวทางให้โชคให้หมานให้ปัง นำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนำกัน กับเอื้อยเลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะงวดนี้โชคๆหมานๆเด้อ ได้มาแล้วเนาะค่ะ ลับมุกดาหารไม่เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ นะคะ ชอบกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็จันจิรากะ มาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะว่า เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะ ถามเอื้อยอยู่เลาว่าขออุบไว้ว่าจะว่าเลา ไปเอาหลายปานใดจั่งซี้นะ อุบไว้ก่อนนะคะ ยังไม่บอกเนาะค่ะเนาะ เอา อันนี้เป็นแนวทางโชคๆหมานๆเฮงๆปังๆนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ